สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับมาดูกันครับว่าเรื่องราวใดนะครับที่คุณจะสมหวังนะครับภายในปีนี้หรือเรื่องราวดีๆที่คุณอาจจะได้สมหวังได้เจอครับหลังจากที่มาเจอคลิปนี้หรือเจอไพ่นะครับแล้วคุณปรับพลังงานของตัวคุณแล้วก็ลองมาดูกันครับ ก็ต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับพลังงานสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ เชื่อตัวคุณสร้างขึ้นมาด้วยนะครับในมิติของพลังงานก็ลองมาดูกันครับอันนี้อาจจะเป็นแนวทางการ guideline ให้กับคุณนะครับชาวราศีกันย์เดี๋ยวลองมาดูกันครับเรื่องราวพลังงานนะครับอะไรที่คุณจะสมหวังนะครับ ราศีกันย์ Closures ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือการปิดประตูบานเก่าแล้วออกไปสู่ประตูบานใหม่ออกไปสู่ความสามารถศักยภาพหรือไปในสิ่งที่ คุณไม่รู้จักไปในสิ่งที่มัน กระตุ้นความกลัวของคุณนะครับปลุกเร้าความกลัวของคุณแต่มันก็ ให้คุณเนี่ยตัดสินใจเดินเส้นทาง ตามเสียงเรียกของหัวใจของคุณไพ่ใบนี้มันคือการที่คุณอาจจะต้อง จบความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างลงไปที่มันไม่ใช่แล้วครับเพื่อให้คุณไปเจอกับสิ่งใหม่ครับที่ใช่สำหรับคุณมากกว่าก็ได้ เรื่องราวความสำเร็จนะครับหรือเรื่องอะไรที่คุณจะสมหวังครับชาวราศีกันย์ เนี่ยครับ happy ครับ happy happy ครับมีความสุข energy เนี่ยของผู้หญิงในรูปนี้นะครับคือ energy ของคลื่นพลังงานที่ดีมากๆ vibration หรือ high vibration คือคลื่นความถี่นะครับก็คือคลื่นจากความรู้สึกของเรา คลื่นจากความคิดของเราที่มันเป็นพลังงานบวกก็ได้จริงๆการคิดบวกที่ผมชอบพูดอะ มันไม่ได้มีใครได้ประโยชน์นอกจากตัวคุณเลยนะครับดังนั้นเนี่ยทำไมถึง ต้องคิดบวกนะครับเพราะว่าตัวคุณได้ประโยชน์ครับ love ครับเนี่ยครับ มันเหมือนเป็นการปิดประตูปิดอะไรที่ไม่ใช่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเพื่อให้คุณได้พบเจอกับความรักความสุขความปิติหรือความสมหวังในแบบที่คุณอยากจะมีนะครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยนะการที่คุณอยากจะพบเจอความสุขในชีวิตอะ มันอาจจะมา พร้อมๆกับการที่คุณต้องเลือก สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้ หรือมันอาจจะมาจากการที่คุณต้อง เปลี่ยนงานก็ได้ หรืออาจจะต้องจบความสัมพันธ์กับคนนี้ก็ได้ เพื่อให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่า จริงๆจักรวาลนะครับ มีสิ่งที่ดีอะเตรียมให้เราอยู่แล้วแหละ จักรวาลเขามองเห็นภาพหรือมีมุมมองที่สูงกว่าเรา เหมือนเรามองมดอะครับ เราเห็นภาพกว้างกว่าที่มดเห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะครับ หรือโชคชะตาของเราเนี่ย เขาอาจจะเห็นภาพกว้างๆอยู่แล้วแหละ ให้กับเรา หรือคุณอาจจะถูกกำหนดมาอยู่แล้วแหละว่าต้องเจอ ตรงนี้ก่อน มันเป็นเส้นทางใช่ไหมที่คุณเดินไป มันอาจจะเจอคนนี้ก่อนทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจ เจองานที่ไม่ชอบ เจองานที่ไม่ใช่ก่อน เพื่อ ให้คุณเนี่ย ได้ปลุกจิตวิญญาณของตัวคุณ เพื่อให้คุณได้ เข้าใจว่าเฮ้ย ทำไมฉันจะต้องมาอยู่ในงานที่ไม่ชอบได้ ทั้งที่ฉันสามารถที่จะเลือกงานที่ชอบ หรือไปอยู่ ในความสัมพันธ์ที่มันใช่ได้ครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี free will ครับ หรือเจตจำนงอิสระ หรือการเลือกใช้ชีวิตเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย คุณอาจจะถูกกำหนดมา แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่คุณก็มี free will เจตจำนงในการเลือกว่าคุณจะจมอยู่กับสิ่งนี้ไหม หรือคุณเลือกที่จะไปเจอสิ่งใหม่นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณจะสมหวังไหมเนี่ย ในไพ่ที่ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันมีความสมหวังในเรื่องที่คุณต้องการอยู่นะครับ สิ่งที่คุณจะสมหวังครับในปีนี้ครับ หรือมีความสมหวังอะไรไหมในปีนี้เนี่ย detoxification ครับหมายเลข22 ไพ่ใบนี้คือการแบบ ชำระล้างชำระจิตใจชำระล้างร่างกายนะครับ ชำระล้างความคิดนะครับ ลบๆเคลียร์อะไรลบๆออกไป บ้านรกๆจัดบ้านให้มันมีหนังสือของญี่ปุ่นที่จัดบ้านแล้วชีวิตดีขึ้น ผมก็ได้ลองอ่าน ถ้าใคร ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ผมรู้สึกว่าการจัดของหรือการทิ้งของอ่ะ มันทำให้เราฝึกการสำนึกรู้คุณได้เช่นกันของบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันมีหน้าที่ณตอนที่เราได้รับมานะครับ แต่เราไปเก็บอย่างเช่นจดหมายอะไรต่างๆ จดหมายรักอะไรต่างๆนะครับ รูปแฟนเก่าอะไรแบบนั้นเนาะ บางคนอาจจะเก็บไว้อยู่เพื่อเตือนความทรงจำ มันทำให้คุณติดในอดีตอ่ะ มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะ move ต่อไปข้างหน้าได้ ดังนั้นเนี่ย หน้าที่ของสิ่งของนะครับ บางอย่างที่คุณมีเขาทำหน้าที่ของเขานะตอนที่เราได้รับมาแล้ว ให้เรามีความสุขนะตอนนั้น สิ่งที่คุณทำได้เลยคือคุณต้องปล่อยวางหรือทิ้งมันไปนะครับ ก่อนที่คุณจะทิ้งบางสิ่งบางอย่างไป คุณต้องขอบคุณด้วยนะครับว่านั่น ให้ความสุขอะไรกับคุณบ้าง ผมก็พยายามฝึก สิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่ได้จากหนังสือผมพยายามลองฝึกตามหมดเลย แล้ว มันเห็นว่ามันก็ดีกับเรานะ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าสิ่งที่คุณจะสมหวังครับในปีนี้นะครับ Healing ครับ Angel of Healing ไม่รู้อ่ะ มันเป็นไพ่ของการ Healing ทั้งสองใบเลยนะครับ ไพ่ Angel เนี่ย เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันมีอะไรที่คุณจะสมหวังสำเร็จบ้างไหมนะครับ ลองมาเช็คพลังงาน มันให้อารมณ์คล้ายๆกับการรักตัวเองเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าการสมหวังเนี่ยคือการที่คุณเริ่มรักตัวเองก็ได้ คุณรักตัวเองเป็นมากขึ้น เราอาจจะไม่ได้รักตัวเองมาก่อนก็ได้ จริงๆเราไม่เคยรักตัวเองเลยก็ได้ครับ เราเอาความรักของเราเนี่ยไปให้กับคนอื่น ถามว่ามันดีไหม มันดีนะครับ การที่เราไปมอบความรักให้คนอื่น ให้ลูก ให้แฟน ให้ครอบครัว ให้พ่อแม่ ให้เพื่อน หรือแบ่งปันความรักที่เรามีให้คนอื่น แต่เราลืมที่จะให้ตัวเองไปอะครับ มันก็เลยเหมือนเรายิ่งให้ เรายิ่งหมดพลังงาน ดังนั้นการเติมเต็มหรือการชาร์จพลังงานให้เป็นนะครับ ในความรักอะคือสิ่งที่คุณมี เมื่อคุณมีความรักที่เต็มแล้วอะคุณให้เท่าไหร่มันก็ไม่หมดหรอก เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะไปดูดซับพลังงาน หรือคุณจะไปหรือคุณจะรู้ว่าคุณจะใช้วิธีไหนในการเติมให้ตัวเอง ดังนั้นผมรู้สึกว่าคุณต้องเติมให้ตัวเองก่อน เมื่อตัวคุณเต็มอะมันจะล้นเองอะครับ คุณอยากจะให้ให้ให้โดยที่คุณพลังงานคุณไม่ลดลงเลยนะครับ ดังนั้นในไพ่เนี่ยที่ขึ้นมาทั้งหมดผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับสิ่งที่คุณจะสมหวังอะมันเริ่มต้นจากตัวคุณมีความสุขและรักตัวเองมากขึ้นก่อนนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าชาวราศีกันย์มีพลังงานของความสมหวังในเรื่องใดเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้างในปีนี้ Six of Swords ครับ เนี่ยครับ มันขึ้นมาเหมือน closure เลยนะครับ คือไพ่ของการ move on คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง คือไพ่ของการปรับการเปลี่ยนโยกย้ายชีวิตของตัวคุณ หรือปรับเปลี่ยน หรือพาตัวเองออกมาจากอะไรที่มันทำร้ายจิตใจคุณ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจคุณ อะไรที่มันทำให้คุณภาพชีวิตของคุณแย่ลงนะครับ มันเหมือน detoxification กับ healing เนี่ย คือการแบบบำบัดเยียวยาดูแลตัวเองนะครับ Four of Cups ครับเนี่ยไม่รู้นะครับ ชาวราศีพิจิก ผมรู้สึกว่าคุณมีความเศร้าอะครับ บางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า บางคนเป็นโรควิตกกังวลหรือแพนิคนะครับ กลัวนะครับ กลัวการตัดสินใจ กลัวการเริ่มต้นใหม่ ผมเคยติดเหมือนกันว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ คืออยู่ในงานที่ไม่ชอบอะแต่ติดว่าอยู่ไปเหอะ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ ต้องไป เจอคนใหม่ๆต้องไปปรับใหม่ มันทำให้ผมติดอยู่ในงานที่ไม่มีความสุขนานมากๆแล้วผมย้อนกลับไปคิดดูเสียเวลาจังเลยทำไมเราไม่ลองไปเริ่มต้นใหม่ดูอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ละคนแล้วแต่แต่ละคนนะครับ Death ครับ สิ่งที่คุณอาจจะสมหวังนะครับ Ten of Coins ครับ มันมีความสุขอยู่นะเอาจริงๆแล้วอะครับแต่คุณต้องเปลี่ยนพลังงานนะครับเนี่ยครับ Emperor มันมีความสำเร็จมันมีความสุขมันมีคำว่าครอบครัวนะครับมิตรภาพดีๆมันมีคำว่า choice โอกาสทางเลือกขึ้นมาให้กับคุณ แล้วนะครับณช่วงเวลาตรงนี้ก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆอ่ะ ผมฝึกกฎแรงดึงดูดผมฝึกพัฒนาตัวเองหรือจิตวิญญาณ มาประมาณ3ปีครึ่งนะครับก่อนที่จะ เห็นว่าพลังงานมันทำงานกับตัวเราเห็นว่ากฎแรงดึงดูดมันใช้ได้ผล ในช่วงแรกที่ผมฝึกอะ มันไม่เห็นนะครับเอาจริงๆมันไม่ได้เห็นผลแต่ฝึกมองในแง่บวกหรือฝึกมองโลกในแง่ดีมันเห็นผลเลยนะปัจจุบันคือเราไม่ได้ทุกข์ใจ เราสบายใจกับชีวิตมากขึ้นเราปล่อยวางอะไรต่างๆได้มากขึ้นถึงแม้ทุกวันนี้มันก็มีความกลัวเข้ามาแต่ความกลัวนั้นหรือ อัตตาหรืออีโก้อะไรบางอย่างที่มันเป็นด้านที่ไม่ดีของตัวผมเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย มันคือการให้ผมมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาอีกแล้วเราต้อง กลับไปปรับตรงไหนนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ดี ของตัวเราอะครับ หรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอะมันทำให้เราเห็นแสงสว่างในตัวเองดังนั้นผมรู้สึกว่า คุณมีแสงสว่างในตัวเองอยู่คุณแค่ต้องเห็น ในตัวเองให้ได้คุณมีศักยภาพที่จะเติบโตอะครับ ในเส้นทางของความสำเร็จในรูปแบบของแต่ละคนเลย Emperor เนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับคือแต่คุณต้อง action คุณต้องลงมือทำคุณต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอคุณต้องทำมันซ้ำๆคุณล้มแล้วคุณเจ็บแล้วแต่คุณลุกขึ้นมาได้คุณทำมันต่อไปได้ครับหรือคุณมีความฝันคุณมีเป้าหมายอะไรมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอายุวันนี้ผมเพิ่งเจอ คลิปหนึ่ง เป็นคุณพี่นะครับ น่าจะอายุประมาณ60ปี เขาเป็น นักเขียนนะครับเขาเริ่มเขียน นิยายตอนอายุ50แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ คุณเห็นไหมครับมันไม่ได้ถูกจำกัด ด้วยอายุอะความสำเร็จมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรเลยเด็กอายุน้อยก็มีคนประสบความสำเร็จได้เป็น สตรีมมิ่งนะครับหรือคนที่ stream เกมอะไรแบบเนี้ยต่างประเทศเนาะประสบความสำเร็จเนี่ยครับพี่ที่อายุ50เขาก็ประสบความสำเร็จเป็นนักเขียนมีนามปากกานะครับของตัวเอง ดังนั้นข้อจำกัดเดียวเลยครับที่ทำให้คุณไม่สามารถได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะสมหวังเนี่ยคือข้อจำกัดทางความเชื่อหรือข้อจำกัดทางความคิดที่คุณสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับและไพ่เนี่ยที่ขึ้นมามันมีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่แต่ณปัจจุบันนี้คุณต้องเปลี่ยนที่บางสิ่งบางอย่างคุณลองดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าแต่ละคนต้องเปลี่ยนที่ตรงไหนแต่คุณจะเห็นครับว่าคุณต้องปรับต้องเปลี่ยนที่ตรงไหนเริ่มจากการรักตัวเองก่อน healing ในตัวเองก่อนถ้าถามว่าคุณจะสมหวังนะครับในการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ไหมเนี่ยการที่คุณกล้าตัดสินใจแล้วลองไปใน สิ่งที่คุณไม่รู้ลองไปทำในสิ่งที่คุณไม่รู้ลองไปเริ่มต้นใหม่ลองไปเรียนรู้ใหม่ ลองเอาชนะความกลัวของตัวเองนั่นคือ step แรกของความสำเร็จของคุณแล้วนะครับคุณลองท้าทายความกลัวของตัวเองดูก็ได้บางคนอาจจะคือการท้าทายความกลัวเนี่ยหรือเอาชนะความกลัว คุณต้องมีสติด้วยนะครับไม่ใช่แบบ <laughs> พอผมบอกให้คุณท้าทายความกลัวแล้วคุณไปทำอะไรเสี่ยงๆมันก็ไม่ใช่เนาะก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าความกลัวของคุณอ่ะมันไม่ได้เสี่ยงต่อ คุณภาพชีวิตของคุณคุณก็ลองดูนะครับในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ สิ่งที่คุณอาจจะสมหวังนะครับมันก็มีการ ผมรู้สึกมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นทางเลือกที่คุณต้องเลือกการตัดสินใจแล้วมันจะสมหวังไหมมันก็จะมีเงินเข้ามาแหละนะครับ Ten of Coins เนี่ยคือเงินคือความอุดมสมบูรณ์คือความมั่งคั่งหรืออาจจะเป็นเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันขึ้นอยู่แต่ละอาชีพที่คุณทำด้วยมันขึ้นอยู่แต่ละธุรกิจที่คุณทำด้วยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีช่องทางรายได้ให้คุณเท่าไหร่ด้วยนะครับดังนั้น ต้องดูครับว่าความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณนั้นคือ อะไรนะครับร่ำรวยในสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยในความสุขในปัจจุบันขณะร่ำรวยในความรักมันมีความรักเกิดขึ้นมามันมีสัญญาณของความรักดีๆที่รอคุณอยู่ด้วยนะครับดังนั้นถ้าตอนนี้ใครที่เพิ่งอกหักมามันบาดใครที่โดนทำร้ายจิตใจมาจากความรักจากความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่ามันคือช่วงเวลาของการกลับมา อยู่กับตัวคุณก่อนกลับมาเติมให้ตัวเองจนเต็มแล้วคุณออกไปลุยออกไปใช้ชีวิตออกไป enjoy ออกไปสนุกสนานกับชีวิตนะครับในลักษณะประมาณนี้ชาวราศีกันย์เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันจะมีความสมหวังเกิดขึ้นมาไหม ชาวราศีกันย์นะครับงานในงานนะครับคุณจะมีความสมหวังสำเร็จในเรื่องของงานไหม First Chakra Archangel Michael นะครับหรือ Michael นะครับ First Chakra เนี่ยคือความมั่นใจนะครับถ้าถามว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคือคุณ จะสำเร็จสมหวังในเรื่องงานไหมต้องบอกว่าเป็นไพ่ของความสำเร็จสมหวังในเรื่องงานด้วยแต่ความสำเร็จสมหวังในเรื่องงานคือการลงมือทำคือความอดทนนะครับไพ่จักระที่1คือไพ่ของโลกทางวัตถุทั้งหมดเลยนะครับคือไพ่ของ physical นะครับหรือ body ของเราหรือโลกทางกายภาพของเราทั้งหมดเลยดังนั้นเงินความสำเร็จทรัพย์สมบัติความสุขในชีวิตเนี่ยมันคือจักระที่1มันต้องเริ่มจากการที่คุณเชื่อในตัวเองด้วยว่าเฮ้ยคุณจะสำเร็จได้ ดังนั้นงานถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ นอกจากความเชื่อแล้วมันก็คือความสม่ำเสมอหรือการทำอย่างต่อเนื่องนะครับในงานนั้น หรือการมีความสุขในงานนั้นนะครับ คุณจะสำเร็จสมหวังนะครับในความรักความสัมพันธ์ไหม Walking away ไพ่หมายเลข27มันเหมือนประตูของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะมันกำลังปิดออกแล้วคุณจะได้สมหวังกับความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆครับในไพ่ใบนี้ ผมไม่รู้นะว่าคุณเจอปัญหาความรักหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะสำหรับบางคนหรือคนโสดนะครับก็คือถ้าคุณอยากจะมีคู่คุณก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกันนะครับอย่ากลัวบางคนโสดเนี่ยก็อยากจะมีคู่แหละแต่ก็กลัวหรือบางคนโสดนะอยากมีแฟนนะแต่พอเปิดใจคุยละ มันเหมือนเป็นคุณสูญเสีย พื้นที่ความโสดของตัวเองไปอ่ะมันก็จะมีอยู่เนาะแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นก็ลองปรับลองหานะครับให้มันสมดุลกับคุณแล้วกัน คุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของเงินไหมนะครับ ทำไม คุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของเงินไหมนะครับ Happy Family นะครับ หมายเลข4นะครับ มันเป็นหมายเลขของ การเฉลิมฉลองก็ได้หมายเลข4เป็นเลขของความสำเร็จก็ได้นะครับถ้าคุณจะสมหวังในเรื่องราวของเงินไหมเนี่ย Happy Family ผมรู้สึกว่าคำว่า Happy คือคุณต้อง Happy กับชีวิต ก่อน เนี่ยครับ Happy ขึ้นมา Love ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรักเงิน คุณต้องเห็นคุณค่าของเงินนะครับคุณต้อง ใช้เงินให้มันรู้สึกว่า เงิน เติมเต็มคุณในปัจจุบันให้ได้บางคนนะครับเก็บเงินเพราะ กลัวอนาคตถามว่าคุณเก็บเงินบริหารจัดการการเงินประหยัดเงินเนี่ยได้ไหมได้นะครับแต่การประหยัดเงินมากเกินไปแล้ว คุณไม่ได้ใช้เงินเติมเต็มตัวเองในปัจจุบันเลยอะครับมันก็ทำให้เงินเหมือนไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับคือบางคนเก็บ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 เงินอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณอายุเยอะขึ้น คุณอยากจะไปเที่ยวแล้วคุณเอาเงินเก็บไปเที่ยวอะครับแต่คุณอาจจะไม่ได้สนุกสนานเหมือนตอนที่คุณมีเงินน้อยแต่คุณยังอายุแบบแข็งแรงอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า Happy Family ถ้าคุณจะสมหวังสำเร็จในเรื่องของเงินได้ไหมได้นะครับแต่คุณต้องหาความสมดุลในเรื่องของเงินให้ด้วย ประหยัดเราก็ใช้เงินบ้างนะครับหรือบางคนก็คือใช้เงินอย่างเดียวไม่เก็บเลยมันก็ไม่สมดุลดังนั้นความสมดุลหรือความ balance ในมิติของชีวิตอะครับคุณต้องหามันให้เจอตามแต่ละรูปแบบของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางให้คุณได้แบบเฮ้ยลองไปปรับใช้อะไรต่างๆดูนะครับก็ น่าจะครบถ้วนครับชาวราศีกันย์ก็ขอบคุณทุกการ support ครับขอบคุณทุกการสนับสนุนครับขอให้คุณโชคดีมีสุขครับตลอด ปีนะครับนี้หรือหลังสงกรานต์นี้เนาะมีความสุขครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกไลค์ครับมีความหมายสำหรับช่องนี้เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ